ปวดข้อแล้วก็ออกเวลาออกเดินไปตากแดดไม่ได้จะเป็นผื่นคันที่หน้านะฮะแล้วผื่นตามตัวเป็นในแดงเป็นจ้ำๆนะ
อืม ครับ
ก็ไปหาหมอแล้วก็เทสเลือดปรากฏว่าก็เป็นโรคลูปัส
ครับ อืม ทางโน้นบอกว่าเป็นโรคลูปัส
ฮะ ใช่ฮะ
อาการคืออะไรบ้างครับปวดตามข้อ
ปวดมากทั้งตัวเลยฮะแล้วก็แบบเหมือนจะตายนอนลุกขึ้นไม่ได้เลยฮะ
ปวดปวดกล้ามเนื้อหรือว่าปวดกระดูกหรือ
ปวดตามปวดตามข้อค่ะ
ปวดตามข้อ
ค่ะ
ทั้งร่างกายเลย
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วมีอาการอย่างอื่นไหมครับ
แล้วก็ออกแดดไม่ได้ค่ะ
โดนแดดไม่ได้
ต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็หมวกและแว่นตาตลอดเวลาเลยฮะ
คุณอัญชลีดูแลสุขภาพยังไงล่ะครับ
เอ่อก็ไปหาหมอที่นู่นแล้วก็หมอก็ให้ทานยาประเภทพวกควินิน
คือทานไปแล้วไออาการปวดทุเลา
หาทุเลาไปค่ะ
แล้วอาการผื่นก็ไม่ค่อยขึ้น
ฮะ
แต่ต้องทานอย่างนั้นเป็นประจ
ก็ทานวันละเม็ดค่ะ
ำวันละหนึ่งเม็ด
ฮะ
แล้วดีไหมฮะอยู่ได้ไหม
ดีฮะแต่ว่าเท่าที่ศึกษามาเนี่ยยาตัวนี้ถ้าทานนานๆจะไปทำลายตับ ดิฉันก็เลยพยายามศึกษาว่าจะมี อะไรอย่างอื่นไหมที่จะช่วยรักษา โรคนี้โดยไม่ต้องทานยาพวกประเภทของฝรั่งเนี่ยก็พอดีเจอกับดรพิเชษซึ่งเป็นเคยเรียนหนังสือมาด้วยกัน
นะครับ ครับ
ดรพิเชษก็เลยบอกว่าลองลองทานตัวนี้ดูซิว่าอาจจะช่วยได้ก็เลยเริ่มทานอาร์ทรินอกมาประมาณปีกว่า
อืม ผมถามนิดนึงว่าทานไปแล้วปีกว่า ขณะที่ยังทานยาด้วยไหมครับ
ก็พยายามลดยา แพรคานิลเนี่ยไประหว่างที่ทานแอตรินอกก็ลดไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ลดไปลดไปเรื่อยๆจนกระทั่งสามเดือนนี้ก็ไม่ได้ทานยาแพรคานิลปรากฏว่าหลังจากสามเดือน ก็ไป test เลือด
อืม
ตัว เอ็น เอ ก็น้อยลง
ครับ
แล้วก็หกเดือนก็หายไปเลย
คือไอ้ค่าไอ้ค่าตัวนี้ใช่ไหมอ่าฮะ
ค่าเอ็นเอ เนี่ยฮะก็ไม่มีอีกค่ะ
ทานอยู่เมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่ามันได้ผล
หลังจากหกเดือนแล้วค่ะ
โอ้โหทานทั้งหกเดือนเลยนะฮะ
ค่ะแล้วก็ออกเดินไปในแดดได้
อืม
แล้วก็รู้สึกดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
ไป check up ร่างกายตรวจสุขภาพประจำปีไหมครับ
ก็ทุกอย่างดีหมดฮะ
ตับ
ตับไตคอเลสเตอรอลความดัน ทุกอย่างดีหมด
ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ
ครั้งสุดท้ายเมื่อสองเดือนที่แล้วก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรปกติหมดฮะ
คุณวิสุตามีปัญหาเรื่อง SLE
ค่ะ
เป็นแพ้ภูมิ
แพ้ภูมิตัวเองค่ะ
มากี่ปีแล้วครับเป็นมากี่ปี
ก็เริ่มเริ่มมีอาการตั้งแต่ปีสามห้านะคะ คือมันมันจะปวดข้อนิ้วก่อนค่ะ
ปีสามห้า
ตอนนั้นปวดแบบจนแบบเราทำงานอยู่แบบเขียนปากกาไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
ปวด
ค่ะ
ตลอดเวลาหรือเฉพาะอากาศ
อืมปวดปวดตลอดเวลาเลยค่ะ
ปวดตลอดเวลา
แล้วก็เวลา
ทั้งสิบนิ้วเลยเหรอ
ก็เวลาแบบอดนอนหรือว่าไปตากแดดเนี้ย ผื่นผีเสื้อขึ้นที่หน้าเลยค่ะ
จะมีผื่นขึ้นที่แก้มอะนะฮะ
ค่ะแล้วก็มัน ปวดเมื่อยตามตัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบเวลาช่วงเย็นๆทีไรก็จะมีไข้มาทุกทีเลยค่ะแบบว่า
ตกเย็นจะมีไข้
ค่ะเป็นไข้แบบตัวร้อนแล้วเวลาทานพาราเข้าไปสักพักหนึ่งมันก็
อ่าฮะ
อ่าค่อยลดอาการลงไปแต่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยอีกค่ะเป็นทุกๆวันเลยค่ะแล้ว
เป็นอยู่ ปีสามห้า
ค่ะเริ่มเริ่มอาการเนี้ยปีสามห้าจนกระทั่ง
เริ่มเป็น สงสัยไหมว่าตอนแรกเป็นอะไร
ก็สงสัยก็พอดีตัวเองทำงานอยู่ที่ โรงพยาบาล
อ๋ออยู่โรงพยาบาล
ก็คุณหมอก็เลยจับแอดมิดเลยค่ะ
เช็คเลย
นอนนอนเป็นอาทิตย์ค่ะพอแต่ว่าตอนนั้นที่โรงพยาบาลยังไม่มีแบบว่าตรวจเลือดแบบละเอียดเขาก็เลยส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลที่เขามีเช็คเลือดที่ระบบดีเนี่ย
ครับ อือหือ
พอเช็คออกมาแล้ว อ๋อคุณเป็นโรค SLE แล้วนะ ตอนนั้นก็โห หดหู่เลยค่ะเพราะว่าช่วงนั้นรู้สึกพุ่มพวงก็เพิ่งจะเสียชีวิตไป
ใช่เพราะว่า เออ ครับ
ไอ้เราก็โหยสงสัยเราต้องเป็นรายต่อไปแน่เลย
เออขนาดเราไม่ได้เป็นนักร้องนะ
เตรียมตัว ใช่
เออก็ก็เป็นได้
แต่ว่า พอไปฟังคุณหมออธิบายแล้วก็ได้ไปศึกษาแบบว่า เขาเขาที่โรงพยาบาลนั้นเขาจะมีแบบให้ให้เราได้เรียนรู้โรคนี้ด้วยอย่างเงี้ยวิธีดูแลตัวเองป้องกันตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ก็เลยเข้าไปฟังแต่แล้วก็อ๋อมันไม่ยากเลย คือเราต้องต้องดูแลตัวเองดีๆแล้วก็ปฏิบัติตามที่คุณหมอแนะนำแค่นั้น
แต่ แต่อาการที่ว่ามาเนี่ยเด็กๆไม่เป็น
ค่ะเขาตอนนั้นเขาบอกว่าอายุเนี่ยจะเริ่มเป็นผู้หญิงมากกว่าแล้วมันก็จะเป็นประมาณ เอ่อสัก สามห้าถึงสี่สิบขึ้นไปแต่ปัจจุบันนี้
จะเริ่มเป็น
รู้สึกว่าสิบห้าก็เป็นแล้ว
โอ
เพราะว่าเค้ยเจอ เด็กที่เป็นเป็นมากเลยค่ะเดี๋ยวนี้
อืมอืมอืม
โรคเนี้ย
คือมันไม่ได้เป็นจากเชื้อโรคใช่ไหมอาจารย์
ฮิต
ระบบภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันโจมตีตัวเราเอง อืมครับ
อืมอืมคือถึงถึงเราเรียกว่าแพ้ภูมิตัวเอง
มี จริง แพ้ภูมิตัวเองคือจัดการกับตัวเราเองเหมือนกับเป็นสิ่งแปลกปลอม
อ๋อ คือจำไม่ได้
ครับ
ร่างกายเราเซลล์ของเราร่างกายเราจำตัวเราเองไม่ได้นะครับอ่ะวันนี้อาจารย์อภัยจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ อาจารย์นำไพจะอธิบายเรื่องนี้ได้ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญอาจารย์นำไพครับ
ว่า SLE นี่ก็คือเอ่อร่างกายมีระบบภูมิคุ้มกันที่ผิดไปจากปกติ
ครับ
ซึ่งปกติระบบภูมิคุ้มกันนี่จะคอยดูแลปกป้องเราจากสิ่งแปลกปลอม เช่นพวกเชื้อโรคหรืออะไรก็ตาม
อืม อ่าฮะ
แล้วก็ แต่ว่าคนที่เป็น SLE นี่ก็คือระบบภูมิคุ้มกันจะไปต่อต้านเนื้อเยื่อของตัวเอง
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะต่อต้านที่เนื้อเยื่อตรงไหน
ครับ
บางคนก็ออกมาทางข้อปวดข้อ
อืม
บางคนก็ออกมาทางระบบเลือด
ครับ
อ่อนเพลีย ซีดอะไรเงี้ยนะฮะ บางคนก็ออกมาทางผิวหนัง
อืม
เป็นผื่นเป็นอะไรอย่างนี้นะเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองชนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
จริงๆเขาเรียกเป็น เอส แอล อี ก็คือ Systemic Lupus Erythematosus นะฮะ
อืม
ถ้าไปยังอวัยวะที่สำคัญอันนั้นก็ค่อนข้างจะรุนแรงเช่นไปที่ไตอะไรอย่างเงี้ยคือปกตินี่เราถือว่า
ครับ
เอส แอล อี นี่ ไม่ไม่ใช่โรคที่รุนแรง
ครับ
ถ้าดูแลสุขภาพของตัวเองตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดนะฮะ
อืม
คือสามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้
ครับแต่ต้องทานยา
แต่ต้องทานยาควบคุมเอาไว้
ตลอดชีวิตไหมฮะ
ก็ต้องตลอดเพราะว่า เอส แอล อี นี่มันเป็นโรคที่รักษาไม่หายแต่ควบคุมได้
อ๋อฮะ ตรงตามที่คุณหมอพูดด้วยไหมฮะ
ตรงค่ะ
ไม่หายแต่ควบคุมได้
ไม่ ใช่ค่ะ
ครับ
รู้สึกโชคร้ายเลยสิฮะ
โชคร้ายเพราะว่าต้องทานเพนิซิลลิน ตลอดตลอดชีวิต แต่ว่าก็ไม่ไม่อยากทานนะพยายามหาหนทางที่ว่า เราจะมีวิธีไหนที่เราจะไม่ทานเพนิซิลลินเพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นสเตียรอยด์ชนิดหนึ่งที่มันมาทำลาย
อืม
ทุกระบบของร่างกายเลยค่ะทำให้อ้วนบวมกระดูกพรุนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ครับ ทานวันละกี่มื้อฮะ
ตอนแรกเป็นเยอะเมื่อปีสามเจ็ดอะค่ะนอนแอดมิดเลยแบบว่าเดือนเศษเลยค่ะ
ครับ
ติดเชื้อด้วยอย่างเงี้ยก็ พอหายเดินแทบไม่ได้ค่ะเพราะว่าต้อง กินอาหารทางสายยาง
โอ
ตอนนั้นน้ำหนักเหลือสี่สิบเก้ากิโลกินน้ำเกลือไปสามสิบขวดแล้วก็ฉีดยาเป็นร้อยเข็ม
้ อืม
คนเป็นไตเลย
ทั้งทั้งที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ดีๆไม่ได้เป็นอะไรเลยนะฮะ
เพื่อนๆก็มาดู แบบพอมันติดเชื้อแล้วมันปวดศีรษะมากปวดแบบ อาเจียนเลยอ่ะพอได้กลิ่นอะไรคาวๆเนี่ยจะอาเจียนแล้วก็กินข้าวไม่ได้เลยคุณหมอก็เลยจับ
ครับ
ให้อาหารทางสายยางเลย
อืม
ตอนนั้นเพื่อนๆก็มาดูใจกันแล้ว ว่า
รอดไม่รอด
<laughs> รอดไม่รอด
โอ
ก็แบบว่า
้
ก็เกือบตายแล้วตอนนั้น
แสดงว่าวิกฤตเลยนะฮะ
ค่ะแล้วก็ พอ เอ่อคุณหมอก็ให้ยาที่ว่าติดเชื้อเสร็จแล้วก็ต้องทานเพนิซิลลินอีก รู้สึกมันยาเต็มไปหมดเลยอะค่ะเป็นกำมือเนี่ย
อืมเหมือนโชคร้ายนะฮะ
ยิ่งกินก็ยิ่งอ้วนบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
อืม
ไม่อยากเห็นสภาพตัวเองอย่างนั้นเลย
ครับอาจารย์ครับผมขออนุญาตรบกวนย้อนกลับไปนิดนึงว่า อาการแพ้ภูมิมันเกิดจาก ร่างกายมันจำตัวมันเอง
ถูกต้องครับถูกต้อง
เซลล์มันจำตัวมันเองไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ความไม่เข้าใจเกี่ยวกับอาการเหล่านี้เนี่ยมันเป็นมาต่อเนื่อง
ครับ
จนกระทั่งได้มีความพยายามศึกษาลึกในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยา ว่า ทำไมจึงได้เกิดจากนั้นนะฮะ
อืม
ก็ได้มีความพยายามที่ไปศึกษาหน้าที่ของเม็ดเลือดขาวนะครับแล้วเขาก็พบว่า เม็ดเลือดขาวที่เกี่ยวกับระบบภูมิต้านทานของเราซึ่งมีอยู่สี่ตัวเนี่ยนะครับ
ครับ
คนที่เป็น SLE เนี่ย จะมีการหลั่งสารซึ่งผิดปกติ กับคนอื่นผิดปกติคนอื่นอย่างเช่นอย่างเช่นจะมี ที เอ็น เอฟ อัลฟา ที่สูงมาก
ครับ
สูงมากจะมี
อืม
interleukin หก
ครับ
ซึ่งสูงมาก
อืม
แล้วจะมี interleukin สิบเจ็ดซึ่งสูงมาก
อืมฮึ
การที่เราไปใช้ยา แก้ไขอาการทั้งหลายแหล่มันแก้ไขอาการที่ปลายเหตุ
อืม
ถ้าหากแก้ไขปลายเหตุเรื่อยๆเราก็ต้องกินอย่างนี้ตลอดชีวิต
ครับ
นะฮะเราก็ต้องกินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าหากว่าเราเข้าใจตรงนี้แล้ว ว่าต้นเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไร
ครับ
เราไปดูวิจัยต้นเหตุนะครับ
อืม
โอกาสที่จะกินยาน้อยลงน้อยลงน้อยลงก็จะมี
อืมฮึ
นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจว่ามันเป็นการเพิ่มขึ้นมากเกินไปของ ที เอ็น เอฟ อัลฟา interleukin หก interleukin หก
ครับ
interleukin สิบเจ็ด
ครับ
เราก็มีแคปซูล นะมีแคปซูลที่ทำหน้าที่ลดทั้งสามตัวนะก็คือสูตรสีชมพูที่ว่าเนี่ย
สูตรสีชมพู
จากการที่เราทดสอบให้อาสาสมัคร กินสี่แคปซูลต่อวัน
ครับ
เป็นเวลาสิบห้าวันแล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดู ตรวจที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีเทคโนโลยีชีวการแพทย์
ครับ
นะซึ่งควบคุมโดยศาสตราจารย์ดรวัชระกสินฤกษ์
อืม
ซึ่งเป็นโครงการที่เราร่วมทำงานกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับ
นะฮะ เราก็พบว่า สูตรสีชมพูเนี่ยมันลดสามสารที่เป็นปัญหา
อืมฮึ
ได้จริงๆนะฮะลดได้อย่างชัดเจนมากเพราะฉะนั้นเมื่อใช้กับคนที่มีอาการเหล่านี้
อืม ครับ
นะฮะอาการก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วเราก็จะพบว่าคนที่เคยใช้เพนิซิลลินใช้สเตียรอยด์ ก็จะลดขนาดการใช้ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้
อ๋อ
นะครับแต่สิ่งที่เราไม่แนะนำก็คือ สลับ การใช้ยามาเปลี่ยนเป็นใช้แคปซูลของเราทันที คงต้องใช้ร่วมด้วยช่วยกันไประยะหนึ่งแล้วเราจะพบด้วยความประหลาดใจว่าทำไมเราลด เพนิซิลลินลงไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ
ปริมาณยาลง อืม
แล้วความหวังของเราก็คือว่าวันหนึ่งเราลดได้หมด แล้วผมก็เชื่อว่าเราลดได้หมด
ครับ
เพราะเรามีผู้บริโภคที่ทำเช่นนี้มาเยอะแล้วนะครับคนหนึ่งเป็นเพื่อนผมเนี่ยเป็น SLE อยู่สามสิบกว่าปีปัจจุบันนี้ไม่ได้ใช้แล้ว
อืม
ยาทั้งหลายแหล่ไม่ได้ใช้แล้ว
อืมฮึ
ก็ใช้แคปซูลสีชมพูสลับกับเขียวสลับไปสลับมาของเขาเนี่ยแหละนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะครับ
ครับ
ก็ก็ชัดเจนว่าเกิดขึ้นจากความเข้าใจว่าระบบภูมิต้านทานของเรามันโจมตีตัวเราเองนะครับ
อืมแล้วอาการผิดปกติก็ไม่มี
ก็ล่าสุดที่คุณหมอนัดเมื่อเดือนพฤษภาตรวจค่าเลือดก็ปกติค่ะ
ครับ
ครับ
อ๋อก็ถือว่า
คือคุณต้นสาเหตุที่ผม แนะนำด้วยความระมัดระวังตรงนี้นะฮะก็คือผมดีใจที่ว่ายังไม่มีปัญหาอะไร
อ่า
ใช้สีเขียวไม่มีปัญหาอะไรเพราะขณะที่เราพยายามลด ที เอช หนึ่ง นะลด ที เอ็น เอฟ อัลฟา ลด interleukin หก และลด interleukin สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สีเขียวของเราเนี่ยมันสร้าง ที เอ็น เอฟ อัลฟา
และไปสร้าง
สร้าง
ที เอส สิบเจ็ด
interleukin สิบเจ็ด
เออ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะสวนทางกัน
อ๋อ
แต่ถ้าหากว่าคุณใช้ตอนเช้า นะ
ครับ
สีเขียวตอนเช้า อีกตัวหนึ่งสีชมพูถ้าร่างกายของเราปรับได้
สีชมพู
ผมว่าคุณจะต้องเป็นหมอได้วิเคราะห์ตัวคุณเองด้วยนะ
เออ
ทานตรงไหนแล้วมันสุขภาพดีคือ คือจริงๆเราก็ไม่สามารถจะไปวัดเลือดของคุณได้ตลอดเวลาอย่างนี้เพราะวัดทีหนึ่งมันแพง
ครับครับ
นะเราก็ใช้ใช้ความรู้สึกของเราช่วยปรับ ผมดีใจที่หยุดใช้เพนิซิลลินแล้วนะครับ
ค่ะเพราะว่าก็จะสังเกตตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะก็แบบ
แต่จากนี้ไป
อืม
พยายามทาน
ก็คือเป้าหมายก็คือลดสีชมพูลงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้สีเขียวค่อยๆค่อยๆเข้าไป
ครับ
แต่อย่าไปใช้เวลาเดียวกันแล้วกันนะฮะใช้คนละเวลา
อืม
ครับก็
อ๋อ
เอา
ดีครับ
ยังยังทานชมพูได้อีกด้วยค่ะ
ครับจริงก็ คือถ้าหากว่า
เขียวเช้าชมพูก่อนนอน
ก่อนนอนครับ
เออ
แต่ถ้าคุณหยุดชมพูได้แล้วนะหยุดไปได้เลยไม่มีปัญหาอะไรโอ้ขอแสดงความยินดีด้วย
ไม่มีอาการอะไรเลย
เพราะว่าตอนนี้หนูไม่ได้ทานสีชมพู
เออ
โอ้เก่งมากเลยขอแสดงความ
อ่า
ก็
ยินดีครับ
แต่ว่าทานน้ำมังคุดด้วยเหมือนกัน
อ่าโอเคเข้าใจแล้ว
อืม
น้ำมังคุดนี่แหละเป็นตัวคุมนะฮะน้ำมังคุดเนี่ยเป็นการเพิ่ม T regulator ซึ่งจะไปควบคุม
จัดการ
จาก autoimmune ไอ้โรคแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลายแหล่เนี่ยควบคุมด้วยน้ำมังคุดดีที่สุดเลยเพราะฉะนั้นใครเป็นคนแนะนำคุณคนนั้นเก่งมาก
<laughs> เอ๊ะอาจารย์ครับผมผมถามเป็นความรู้น้ำมังคุดควรรับประทานในปริมาณเท่าไหร่ถึงจะ เพียงพอ
เออ
เพราะตามสูตรคือเช้าหนึ่งซองเลยเหรอฮะหรือ
คือจริงๆคือการทดสอบของเราเราใช้หนึ่งซองเป็นเวลาสิบห้าวัน
อื
นะครับ
ม
แล้วเราก็พบว่ามีการสร้าง T regulator เพิ่มขึ้นนะครับถ้าถ้าแจ็คจะช่วยปรับเข้าไปอยู่ที่ อยู่ที่ R ตรงนี้นะครับเราจะพบว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่สิบห้า
ครับ
จากการที่กินวันละซองเราเห็นไหมครับมี T regulator เพิ่มขึ้น แล้วขณะเดียวกัน ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด นะครับมันก็ลดลงสีฟ้าสีสีส้มเนี่ยคือเลือดของคนที่กินน้ำมังคุดนะครับสีฟ้าคือคนที่กินน้ำเอามาวัดเป็นเปรียบเทียบเราจะพบว่า
อืม
ที เอช หนึ่ง ก็ลด ที เอช สอง ก็ลด ที เอช สิบเจ็ด ก็ลดแต่ T regulator มันเพิ่มขึ้นไป
ครับ
นะสาเหตุที่มันลดทั้งสามตัวมันแปลว่าถูก T regulator ควบคุมไว้
ควบคุม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าได้แปลกใจเลยว่าโรคแพ้ภูมิตัวเองขนาดนี้พุ่มพวงเนี่ยถูกควบคุมด้วย ถูกควบคุมด้วย T regulator ถูกควบคุมด้วยน้ำมังคุด
น้ำมังคุด อืม
นะฮะพุ่มพวงเลยหมดฤทธิ์แต่ถ้าเป็นสุรพงษ์เนี่ยไม่แน่
อืมไม่เกี่ยวกันนะอาจารย์ <laughs> เอาละครับขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณค่ะ